สวัสดีครับ ต้องบอกว่ากลายเป็นประเด็นร้อนประเด็นเดือดเลยนะครับ กับคู่แล้วก็คู่กัดคู่ใหม่เลยระหว่างโทมัสทูเคิลกับอันโตนิโอคอนเต้นะ สมัยก่อนเนี่ยคู่ที่ว่าฟาดฟันกันนี่เราก็จะนึกถึงอาร์เซนเวนเกอร์หรือที่ปะทะกับอเล็กเฟอร์กูสันอะไรอย่างนี้นะครับผมหรือโชเซ่มูรินโญ่นะแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าได้สถาปนาคู่กัดคู่ใหม่เป็นที่เรียบร้อยในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ระหว่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเจอกับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งเหตุการณ์คู่นี้เนี่ยในช่วงที่ทางด้านสเปอร์มาตีเสมอช็อตที่สเปอร์ตีเสมอเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเรียกว่ามีการชี้ไม้ชี้มือแล้วก็มีการปะทะคารมกันนิดหน่อยละนิดนึงละตรงนั้นนิดนึงละก็คือจังหวะนั้นเนี่ย ในมุมของทูเคิลเนี่ยมองว่าจังหวะนั้นเนี่ยมันควรจะฟาวล์สเปอร์เนี่ยควรจะไปทำฟาวล์นักเตะของเชลซีก่อนที่จังหวะนั้นเนี่ยจะผ่านต่อมาจนมาถึงฮอยเบิร์กไอฮอยเบียฮอยแบกอะไรนี่แหละ บอลมาถึงไอ้เจ้าฮอยเบียเนี่ยกดประตูตีเสมอ อันโตนิโอคอนเต้ก็ตามสไตล์ดีใจจนหน้าไปประชันกันห้ามกันอีรุงตุงนางไปช็อตหนึ่งตรงนั้นห้ามกันไปห้ามกันมาอ่ะแยกย้ายกันไป จนกระทั่งมาถึงช่วงที่เชลซีขึ้นนำบอลมาตูแนวมาทางริมเส้นทางด้านซ้ายบอลถ่ายต่อมาที่ราฮิมสเตอร์ลิงก่อนที่จะปาดต่อมาที่ริชเจมส์ แล้วก็กดประตู ขึ้นนำไปอีกดอกหนึ่งทางเชลซีตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยเหมือนเอาคืนหรืออะไรสักอย่างแหละวิ่งดีใจพุ่งแนวเรียกว่าสับตีนอย่างเต็มที่เลยอารมณ์อย่างกับเรียกว่าหนีรถไวเลอร์มา สักฝูงหนึ่งอะ <laughs> วิ่งผ่านหน้าผ่านวิ่งผ่านตรงที่ทางคอนเต้อยู่เลยวิ่งผ่านไปเนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยคอนเต้ซึ่งอารมณ์เนี่ยไม่รู้จงใจที่จะหลบหน้าหรือจังหวะรู้สึกเสียดายหรืออะไรนะจังหวะนั้นเนี่ยคอนเต้ก็คือก้มหน้าอย่างเงี้ยจังหวะก้มหน้าพอดีก้มหน้าแล้วก็ทางทูเคิลวิ่งผ่านไปก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งจำช็อตนี้ไว้ดีในหลังจากนี้เนี่ยตรงช็อตนี้นะมันจะเป็นประเด็นนิดนึงด้วยหลังจากนั้นเนี่ยเกมก็ดำเนินต่อไปจนกระทั่งช่วงทดเวลา ท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยมาตีเสมอได้จากแฮร์รี่เคนนะครับผมคราวนี้คอนเต้ก็เอาใหญ่เลยทีเนี้ยจนกระทั่งจบเกมปุ๊บโค้ชตามธรรมเนียมโค้ชต้องมาจับมือกันใช่ไหมครับตรงนี้เลยที่ได้ดวลเดือดล้างเลือดมาเฟียกันเมื่อคืนเนี่ยพอมาจับมือปุ๊บเนี่ยคอนเต้เนี่ยก็คือประมาณว่าไม่มองหน้า ทางทูเคิลจับปั๊บคือกะว่าจับแล้วก็ผ่านเลยไงแต่ทูเคิลไม่ใช่ไม่ยอมไงเห็นแล้วไม่มองหน้าบีบมืออันโตนิโอคอนเต้อย่างแรงเลยบีบปั๊บโอ้โหคอนเต้นี่ เรียกว่า อุทานออกมาสะบัดออกมาเลยแบบประมาณ <laughs> โอ้ยอะไรเงี้ยโอ้ยบักมาซีแมง <laughs> ไอ้เติมเองเติมเองบีบแรงมากแล้วก็หน้านี่ประชันกันเลยทีเดียวจน มีจังหวะหนึ่งที่ทางทูเคิลชี้บอกว่าทำไมมึงไม่มองหน้ากูประมาณเนี้ยทำไมจับมือมึงต้องมองหน้ากูด้วยมึงต้องมองหน้ากูด้วยถ้าแปลเป็นไทยคงจะประมาณเนี้ยทำไมมึงไม่มองหน้ากูอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นโอ้โหเรียกว่าอีรุงตุงนัง ทัพนักเตะ ตัวสำรองสตาฟเรียกว่าทั้งหมดเนี่ยแต่คือมาทั้งจะช่วยทั้งจะมา เสริม <laughs> เติมแต่งคือจะเอากันนะเรียกว่าจะเอากันนะต้องแยกกันอีรุงตุงนังไปหมดทั้งผู้ช่วยโค้ชที่ตามมาที่ปากตากันเละเทะ นะครับผม จนสุดท้ายทั้งคู่ก็เรียกว่าทบ2ลูกอีสานโดนใบแดงไปทั้งคู่เลยทีเดียว โดนห้าม คุมทีมหนึ่งนัดนะครับผมในเกมต่อไปนะ ก็เรียกว่าดุเดือดมากนะครับผมคือดุเดือดมันรู้สึกว่าเนี่ยโค้ชที่มันมีโทสะมันมีอะไรเงี้ยนี่ถ้ามีแข่งกัน3ทีมนี่มีเจอเก้นคล็อปเข้าไปด้วยน่าจะมันน่าดูเลยนะครับเกมเมื่อคืนเนี่ย แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็สงบสติอารมณ์กันได้หลังจากนั้นเนี่ยมีการสัมภาษณ์กันหลังไมค์ไม่มีการยอมกันอยู่แล้วโทมัสทูเคิลก็ออกมากล่าวเลยว่าที่เขาทำไปเนี่ยเพราะว่าอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยนะ คอนเต้เนี่ยจับมือแล้วไม่ยอมมองหน้าเขา นั่นเขาก็เลยพยายามส่งว่าเนี่ยมึงสบตาด้วยจับมือปั๊บเนี่ยต้องให้มันแบบจริงใจจริงใจหน่อยทำเป็นหลบหน้าหลบตามันไม่ใช่ไอ้กิ๊บ นี่ทางทูเคิลนะทางทูเคิลคืออารมณ์แบบมึงต้องมองหน้ากูเวลาจับมือเนี่ยก็คือให้มันดูจริงใจหน่อยส่วนทางคอนเต้เนี่ยปฏิเสธที่จะตอบคำถามนี้นะบอกไม่ บอลมันจบไปแล้วไม่อยากพูดถึงอะไรประมาณนี้แต่ก็ไปโพสต์อินสตาแกรมนะโพสต์ในอินสตาแกรมประมาณว่าแต่ไม่ใช่ช็อตที่จับมือนะไปเป็นโพสต์เป็นช็อตที่ทูเคิลวิ่งลุกประตูขึ้นนำ 2-1 ที่วิ่งผ่านเขาก็คือคอนเต้ก็ โพสต์ประมาณว่าไอ้เจ้าทูเคิลมึงโชคดีนะที่กูยังไม่เห็นจังหวะนั้นอะไรอย่างเงี้ยดีที่กูไม่เห็นถ้าเกิดกูเห็นจังหวะนั้นเนี่ยจังหวะนั้นบอกเลยว่าฉันเนี่ยอาจจะทำอะไรที่คาดไม่ถึงไปก็ได้นะอาจจะมีการ ออกหมัดออกอะไรกันหรือเปล่าอันนั้นไม่แน่นะอันนี้คือคำพูดของโพสต์ของทางคอนเต้นะก็คือดีนะที่ฉันไม่เห็นจังหวะนั้นนะถ้าฉันเห็นเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะทำอะไรที่โง่ๆไปก็ได้อะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง คอนเต้ก็บอกว่าที่ไม่ยอมไม่ใช่ว่าไม่หันไปสบตาหรืออะไรเนี่ยก็คือบอลมันก็จบไปแล้วนะสุดท้ายมันเรื่องของในสนามซึ่ง you กับ I เนี่ยก็คือประมาณว่ามันเป็นเรื่องของ you กับ I นะ you ก็คือถ้าพูดอย่างเงี้ยก็คือประมาณว่าเราเนี่ย ไม่มองหน้ากันแล้วกันไม่โอเคกันแล้ว you กับฉันเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือคำพูดของคอนเต้สุดท้ายก็ ต้องมาติดตามกันต่อว่าคู่นี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นแต่แน่นอนว่าคู่นี้เนี่ยได้สถาปนาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ศึกพรีเมียร์ลีกผ่านไปแค่2นัดนะ เดือดแล้วนะสำหรับลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับผมก็คือว่าเป็นคู่ที่แน่นอนว่าถ้าเกิดเจอกันนัดต่อไปเนี่ยเป็นอะไรที่น่าจับตาเลยทีเดียวนะครับผมระหว่างทูเคิลและคอนเต้นี่ ซึ่ง แต่ไม่แน่นะอาจจะในอนาคตเนี่ยอาจจะเปลี่ยนคู่ใหม่ก็ได้เพราะมีเจอเก้นคล็อปไงคอนเต้นี่แน่นอนคือทรงสไตล์ของแกเนี่ยการ action การอะไรเนี่ยนะเรียกตีนอยู่แล้ว เรียกพร้อมที่จะมีเรื่องอยู่แล้วนะซึ่งในอนาคตเนี่ยก็ไม่แน่ก็อาจจะเป็นคู่ใหม่ที่เกิดขึ้นมาอีกแล้วว่าคอนเต้กับคล็อปหรืออะไรก็ไม่แน่นะครับผมแต่อย่างน้อยศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันก็มีสีสันมันก็มีความ เร้าใจให้เราดูเหมือนยุคก่อนๆที่เฟอร์กี้ปะทะฝีปากกับ ทางเวนเกอร์หรือเฟอร์กี้กับมูรินโญ่ เวนเกอร์มูรินโญ่อะไรเงี้ยมันมีการฟาดฟันกันซึ่งโทสะเนี่ยอย่างที่อาโนได้พูดไว้ใน เรื่องคนเหล็กภาค 3 ผมจำมันจนถึงทุกวันนี้ความโกรธมันมีประโยชน์กว่าความสิ้นหวัง นะครับผมเอาไปใช้ได้แต่อย่าโกรธบ่อยนะ โกรธนะโกรธนั้นมันมีทิศมีทางไม่ใช่โกรธสุ่มเป็ดสุ่มไก่มันไม่ใช่นะครับผมสุดท้ายนะครับก็ต้องติดตามกันว่า คู่นี้เนี่ยจะไปยังไงแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะมาเจอกันอีกและจะเป็นผลเป็นยังไงแต่วันนี้เนี่ยนำเรื่องราวของศึกพรีเมียร์ลีกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ ที่มีการเกือบจะฟาดปากกันระหว่างคอนเต้แล้วก็ทูเคิลนะครับผมมาฝากสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเข้าไปติดตามช่องของผมได้นะครับใน Thaiblood Talk ในช่อง YouTube สำหรับวันนี้ ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ